โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม NUTSILVER อยู่กันในเกม gta V ในโหมดออฟไลน์นะวันนี้เราก็ อยู่กับไมเคิลอีกแล้วนะแหมไม่เปลี่ยนตัวสักทีเนี่ยว่ากะว่าจะเปลี่ยนตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละเนี่ยอย่าลืมนะครับแล้วก็ขี้เกียจด้วย เนี่ยวันนี้เราก็จะมาแต่งรถนะครับผมมารถที่เราจะเอามาแต่งวันนี้นะครับนี่ ไม่ใช่เอามาแต่งดิแต่งเสร็จแล้วอ่าแต่เอามาเล่นนะครับ นี่ครับผมโตโยต้า อะไรนะ Mighty-x ใช่ นี่คันนี้ สุดยอดสีออกเป็นน้ำเงินดำๆเนี่ย อ่า มาซูมดูซูมดูรถนี่ นี่นี่ป้ายทะเบียนยังเป็น อ่าป้ายทะเบียนของรถซันโตสเนี่ย มีกระจกสีดำนี่ข้างในรถ ผมไม่ค่อยเห็นนะผมไอ้นี่ใส่ฟิล์มมืดไว้นี่ข้างหลัง อี ซี ยู Shop อันนี้เขียนอะไรวะเนี่ย มันมันดูลางๆทัก แซดอันนี้อะไรอะ บอยซ่าไทยแลนด์อ่า มีก็ป้ายทะเบียนนะครับมีไฟทงไฟท้าย อ่าข้างหลังนี่เป็นไทเทเนียมเลยตรงนี้ ว้า สุดยอด นี่นี่ ล้อนี้ผมลงมอดมาครับนี่ เป็นล้อของจริงนะครับล้อแต่ง ว้า มาเดี๋ยวขึ้นรถกันนะครับ นี่ปิดประตูปิดประตู อ่า เราดูภายในกัน นี่ ผมไม่ขึ้นนะผมอาจจะรายละเอียดไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ รถคนไทยครับคันนี้คนไทยทำเองเนี่ย เป็นไง รถเฟี้ยวครับผม อ่า โคตรเท่อะชอบมาก อันนี้เป็นรถลงทับนะแต่ถ้าเป็น add-on แล้วมีของแต่งนะครับอันนี้ไม่มีของแต่งเลย ที่ผมดูมา เดี๋ยวเรามาเอ่อ ลองเปิดประตูรถกันแหม โอเค มาออกมาดู นี่ รถแข่งนะครับ มามีแป้นเหยียบ มีพวงมาลัยด้วย ก็สวยมีเบาะ เบาะแต่งเบาะแต่งอ่า นี่ฝาท้ายเปิดมาได้เนี่ย มาดูเครื่องยนต์กันมั่ง นี่ครับผมแหมเครื่องยนต์แบบไทยๆนี่เขียนว่า อี ซี ยู เนี่ย รถแต่งรถแต่งอ่ะ รถเท่ มา เดี๋ยวไปขับเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวกด ไอ้นี่ก่อน นี่ปิดประตูรถ ไปเราไปขับเล่นกัน อ่า ดิฟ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 ว้า Mighty-x ดิฟ ไปเลยครับยาวไปยาวไป อ่าโคตรสวยอ่ะชอบมาก ไฟหน้ารถไม่บั๊กหรอ อาจจะเป็นบางคันปกติถ้าเปิดไฟหน้ารถมันจะเป็นแสงวูบวาบวูบวาบเนี่ย อ่า ไปลูก รถซิ่งรถซิ่ง กระบะซิ่งไทยแลนด์ Mighty-x นี่มีการเอากระบะท้ายไปชนสิบล้อเลยนี่ ดูตอนเบรกนี่แสงไฟไฟถอยอะไฟถอยไฟเบรกเนี่ยแหมจ้าเหลือเกินนะ มา แต่แมปจะไม่ค่อยโหลดนะดูดิดูตึกเลย เอาแมปไม่โหลดแมปไม่โหลดใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ซี พี ยู ทำงานไม่พอนะ อ่าน โอ้ค้างค้าง คอมกากต้องทนหน่อย เดี๋ยวดูกล้องเลยอ้าว texture ค่อยๆโหลดมาทีละนิด อ่า นี่ไงทำไรฮะ ทำไรกันนี่ มันมีตำรวจด้วยแล้วตำรวจมันเดินท่ามันเดินอะไรของมันวะ เดินสวนสนามแล้วครับ อือฮึ ตำรวจไม่ทำอะไรด้วย เอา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  เอา ตำรวจจากลองครับ นี่ไงนี่ไง
Move, will ya? You're in trouble
มูบอะไรก็ไม่รู้มันพูดอะไรของมัน
Hey, ugly.
เดินชนเก้าอี้ปิวเลยนะทำอะไรกันเนี่ย
You down.
เอออะไรเอออะไรอ๋อมาผลักทำไมผลักทำไม จะต่อยเหรอฮะ เฮ้ยใครถ่ายโทรใคร ใครสั่งให้ถ่ายรูปใครสั่งให้ตำรวจทำอะไรทำไมไม่ช่วยประชาชน เฮ้ย ทำอะไรไอ้นี่ก็เฮ้ยอุ้ยมันหลบมันต่อยกลับด้วยทำอะไรฮะฮะมาตรงมาต่อยอะไรนี่ยี่สิบบาทนี่ทั้งวันได้ยี่สิบบาทเนี่ยเอาศพล้วนศพหล่น อ่าเป็นรถต่อ แหม ไอ้นี่ยืนยืนคนเขาวิ่งไปไหนหมดแล้วยืนมองอยู่นั่นแหละฮะ
The fucking way.
Get out of fucking way นะ fucking way fucking way ทางนี้มันไปไหนได้เนี่ย มันมีกองถ่ายตรงนี้ด้วย นี่อะไรเนี่ยเอเลี่ยน เอเลี่ยนหัวคน ทำอะไรครับ
You're as lame as shit.
เอาเฮ้ยอยู่ดีๆผลักเฮ้ย เอาไงวะ นี่มาผมมาผลักเอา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  เอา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  อะไรอะไรเอาเอาโอ้ยโอ้ยดูมันต่อยมันต่อยเฮ้ย ต่อยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยทุบไอ้นี่ก่อนหลบหลบหลบ จะเคลียร์จะเคลียร์ฮะฮะฮะทำไมทำไมข้องใจเหรอข้องใจเหรอ แหมอยู่ดีมาต่อยอย่างเงี้ย ไป เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ อ่าน ตรงนี้บันไดเนี่ยลงได้ไหมเนี่ย แน่ลงไปเลย อะไรตำรวจอะไร sorry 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 อ่า เฮ้ยเฮ้ยใครมันยิงใครมันยิงเฮ้ย มันยิงเหรอมันยิงเหรอ
When I say you suck, I mean you really suck.
อะไรยิง ทำไม เออเรลลี่ซักอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า เดี๋ยวไปสวนสนุกกันริมทะเล นี่ลอดช่องสิงคโปร์ไป รถแรงรถแรงรอบมารอบมา นอนเอ้า ขับมาตรงๆเลยเมื่อกี้ ไม่ได้เบรก ชนซะเลย กวาดฟุตบาทกวาดฟุตบาท เฮ้ยเต็มเลยตรงนี้คนคนแม่งหมดคนคนคน นี่ดิฟดิฟดิฟ แอดอูด เสยเสยเสย เสย ว่ากวาดเรียบเออ ใครมันหัวแดงวะใครมันหัวแดงวะ ใครมันหัวแดงนะฮะคุณมาหัวดงหัวแดง เอาแล้วอะไรมาติดใต้ของรถล่มใครเนี่ย เดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างในเลยเจ๊หลบเจ๊ อ่า มีอะไรให้เล่นด้วย ตรงนี้มีเครื่องอะไรด้วยเนี่ย น่าเป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะ เดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟเหาะกัน ว่า ขึ้นทางนี้เลย จริงๆมันเป็นทางลงนะเนี่ยตรงนี้ทางลงทางขึ้นวะอ๋อทางขึ้นนะถูกอะ มา เดี๋ยวมาขึ้นรถไฟกัน อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมเอ้าทำไมลงมาเฉย เอ้า
Hello?
อยู่ดีลงมาเฉย เลย
Who's this?
เฮ้ยช่างมันช่างมัน อะไรก รีดทำไมฮะ
When I say you suck, I mean you really suck.
ฮะฮะฮะกรีดทำไมกรีดทำไมยังไม่ตายอีก
Ain't the American dream grand?
บังอาจกรีดเสียงก็ดังเดี๋ยวผมเบาเสียงเกมมันเสียงมันดังมาก เสียงเกมอยู่ตรงไหนนี่ เอาเสียงลง มิวสิกก็เอาลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเยอะไป โอเคอันนี้พอไป เดี๋ยวไปขึ้นรถเรากันเอารถเราหายไปไหนแล้วเนี่ย รถเราอ๋อรถเราไปจอดอยู่ตรงนู้น ไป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  อ่า เดี๋ยวไปไหนกันดี ตื้อไหนต่อดีเนาะ โอ้ดูตรงนี้ เขาตัดต้นไม้เป็นรูปนี่มีรูปมาน้ำรูปปลาหมึกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วออกไงทีนี้ ออกผิดทางนี่ทางนี้ ไปเลย มาเบิร์นยางกันยกล้อยกล้อ อ่าน โอ้ย รอบหมดรอบหมดติดเทอร์โบไปต่อ แหวน ไปแล้วครับ ดิบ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  เอ้ยเกือบชนเสาแต่ชนที่อื่นแทน ไป เราไปไหนกันต่อดี อ่า ไปไหนดีนะ ไปตรงนี้ดีกว่า เอ้ยไม่เอาเลยเราไปค่ายทหารดีกว่าไป ไม่ได้ไปนานเนี่ย ไปค่ายทหารกัน ติดเทอร์โบไปเลย โอ้ย รถ รถติดเทอร์โบหลบหลบแหมไม่หลบอีก เอาชนต้นไม้อีกนะ อะไรจะขนาดนั้น ยกล้อไปเลย อ่าน เออติดต้นไม้แหมจะติดเทอร์โบแบบพุ่งไปเลยซะนะ ไปเลยลูก เดี๋ยวเราปรับความเร็วรถหน่อยรถมันน่าจะอืดไป อ่าตรงนี้เอาสักคูณห้าสิบ ไปเลย อ่าน ไปลูก ร้อยเก้าสิบครับความเร็วตอนนี้ติดเทอร์โบไปอีก อ๋อ เมื่อกี้ไม่น่าชนเลย มาแล้วผมสองร้อยไปแล้วอ่าน เราไปน้อง ยังยังยังแรงไม่พอ เอาคูณร้อยไปเลย ไปแล้วผม อ่าน โอ้ย อ๋อ เกือบหลุดโค้ง หลบได้หมดนะครับนี่ ซิกแซกซิกแซก อ่านั่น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  ไปแล้วผมความเร็วตอนนี้ตกเหลือร้อยหกสิบกว่า เลยไปเลย ว้า โอ้ยเอาชนขอบสะพานชนราวสะพาน อ่า ติดต่อ ติดต่อ เหมือนโลกเลย ติดต่อ อะไรโอฟักโอฟักอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเปิดให้ตำรวจจับเราได้เราจะได้ไปไฟกับทหารได้ ไหนวะ อ่านี่นี่นี่ เปิดไปก่อนเลยห้าดาวจังหวะนี้ มาเลย เตรียมบินเข้าไปครับผม อ่า โอ้ ลอยเข้าไปลอยเข้าไปอ่า ไม่ลอยไม่ลอยเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้ เอ้ยตำรวจเอาเหรอตำรวจนี่เบียดเบียด ทั้งเบียดทั้งชน อ่า ลอยไปแล้วไป มาเลย ตำรวจทหารอะไรมาให้หมดอ่ะ ได้หมดทั้งสดชื่นบอกแล้ว มา เฮ้ยเครื่องบินเจ็ต จะไปไหนน้อง เครื่องบินเจ็ตเครื่องบินเจ็ตฮะฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถหมุนรถหมุน เครื่องบินเจ็ตอ้าน โอ้ไอ้คนขับหลับในไปแล้ว มีของขวัญให้เขาหน่อย นี่นี่ ระเบิดระเบิดทิ้งระเบิดทิ้ง ระเบิดทิ้ง อ่านอนนอน ตามมาทำไมฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย จะเอาอย่างไร เอาเอาไอ้นี่ขับตัดหน้าตัดหน้าทำไม ไปไปติดเทอร์โบไปต่อ รถจี๊ปรถจี๊ป รถจี๊ปรถจี๊ป รถถังไปไหนเนี่ยไม่เห็นโผล่มาเลย อ่าน เฮ้ยไททันไททัน เดี๋ยวเราลงไปบวกกับเขาเลยดีกว่า บวกกับทหารเลยอ่า ลงแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ไม่เท่แหละนะ อ่าเดี๋ยวเราควัก อาร์ พี จี ออกมา เอ้ยไม่เอาดิเอาแบบไม่ reload ไม่ reload no reload มีไหม no reload นี่ easy ammo อะไรหนู เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้มันอันนี้มัน ไปเฮ้อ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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหลบอยู่ข้างหลังนี่หลบอยู่ข้างหลัง นี่ลอยไปเลยลอยไปเลย ตรงไหนหลบถึงไหน ข้างหลังนี่เต็มเลย มาทำไมไม่ไอ้บ้านนาละนวลน้อง อ่าน ไอ้ตรงไททันอะไรยิงให้หมด มาทำไมฮะข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้หลังรถหลังรถอ่า เฮ้ย จี๊บรถจี๊บ ยิงยิงยิงหมดอะยิงหมดอะ อะไรมาอีกอะไรมาอีกรถทงรถถังมาอีกเนี่ย นี่ยิงยิงยิง เฮ้ยรถถังมาแล้วยิงยัดยิงยัด นี่นี่นี่ อะไรอะไรฮะฮะอะไร เครื่องบินเครื่องบินนี่เครื่องบินเครื่องบิน วิ่งมาทำไมอะหนูน้อง วิ่งไปเรื่อยครับผม รถถังหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้ยอยู่นู่น นี่รถถัง เฮ้ยเครื่องบินอ๋ออะไรยิงหมดจังหวะนี้ รถถังไม่เปล่าไม่มาดิกลัวดิรถถังกลัวแล้วอย่างเงี้ย รถถังบอกสู้ไม่ได้ เฮ้ยอะไรยิงทำไมฮะยิงทำไมตายให้ยิง ใครไม่เปล่า เจ้าอีกเปล่า คือ หืมเสียงดนตรี เร้าใจดีจริงๆเฮ้ยรถจี๊ปมาทำไม ยิงนัดเดียวก็ระเบิดได้ เราต้องเป็นมือระเบิดแบบโหดๆดีกว่า ไหนแล้วระบงระเบิดไปไหนหมดตอนนี้นี่นี่ มาขึ้นรถ อ่า มามามา แต่ว่าทางทหารแม่หมด รถธงรถถังมาเต็มเลยตรงนู้นรถธงคืออะไรไม่รู้ครับเฟี้ยงระเบิดไป เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยง อ่าอ่า จะเอายังไงล่ะพี่ครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  มุดลงไปใต้รถแม่งเลย ยังไงยังไงครับน้องยังไงยังไง ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายเฟี้ยงระเบิดไปเฟี้ยงระเบิด พังยังพังยังพังยัง พังดิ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 พังเลยพังเลย ไฟไหม้แล้วไฟไหม้ล้อแล้ว เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มาจากไหน หนึ่งสองสามสี่ เรียบร้อยไอ้เหี้ยมาจากไหนอะนวลน้องนี่ ไอ้ จะมาอีกเปล่า ไม่กล้าแล้วอย่างเงี้ยไม่กล้าแล้ว ชนชน ไอ้ เอ้ย เดี๋ยวลบดีกว่าเดี๋ยวลบไปดีกว่า ออกจากค่ายทหารดีกว่า อ่า ออกทางนู้นออกทางนู้น ไปเลยน้อง อ่านโอ้โหสี่ร้อยกว่า เป็นไปได้จังไหนเฮือจังไหนอะจังไหนติดเลย ไปดีครับตอนนี้ อ่าน ตีลังกาหนึ่งที แปะลงไม่สวย ก็ เดี๋ยวปิดดาวก่อนอ่า อะไรมายงมายิงอะไรครับผม เออ เอ้ยเอ้ยยังไม่ปิดยังไม่ปิด โอเค อ่ะ อ่าน ติดเทอร์โบไปต่อ เออ มาเดี๋ยวเราไป มีแข่งรถไหมอยากลองแข่งรถบ้าง นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ไปเลยครับติดเทอร์โบไปเลยจังหวะนี้ ขับขับเฉยๆมันช้าไป ต้องติดเทอร์โบไป นี่วนแม่งเลยฮะขับเกะกะจริง อะไรชิดชิด ชิดอะไรก็ไม่รู้ โคตรเท่อะ Mighty-x ว่า ติดเทอร์โบไปต่ออ่าน แมนชนไปเด็ชนไปเด็จังหวะนี้ชนไปเด็ เหินเหินเหิน เอ้ยหัวตีลังกา เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อ่า ไปไปไปพุ่งไปพุ่งไป นอนนอนเอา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  เอาหมุนลงเขาเฉยเลยเอา เอ้ย โอเคไปได้อยู่ได้อยู่ ไปไปแข่งรถแข่งรถ แข่งมอไซค์ ไอ้ ลอยไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไปติดอยู่บนต้นไม้เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น ลงมาก่อน แหม ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เฉย เอ้ยจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วเอ้ยไปแข่งรถอะไรกันวะเนี่ย ไปเล่นมั่งเล่นมั่งเอาด้วยเอาด้วย มามาออฟโรดเหรอออฟโรดเหรอ มาเหอะได้หมดอะตอนนี้ มานี่เรา Mighty-x เนี่ย คนอื่นรถอะไรนะกะโหลกกะลานะ ไป ตัวเราก็แซงแล้วมากจริงๆอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่โดนบังนะ อ่า ไปเลยลูกแซงแซงหมดตอนนี้
Bye-bye.
เป็นไงล่ะบายบายไปดิ
Have fun back there.
ว้า อ่า ทางโค้งทางโค้งมาดิฟหน่อย โชว์พาวไปหน่อยปะอ่า นี่นี่นี่
No, you do not.
ว้า
Hey, get back here. Evolve some ears.
ไปแล้วไปแล้วอย่างเงี้ย ยาวยาว ตามไม่ทันแล้วข้างหลังอะ รถเรามันแรงเกินรถเรามันแรงเกิน ว้า รถพี่ Mighty-x จากไทยแลนด์ รถน้องอะไร รถอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วผม อ่า โอ้มีกวางด้วย แหมไม่ได้ยิงกวางมานานเราจะไม่ทำลายสัตว์นะ รถอะไรมาตามหลังเรามาวะ จี๊ปโง่ เฮ้ยเฮ้ยความความความเฮ้ยเฮ้ย มันจะแซงเห รอ
Screw you!
จะแซงคิดคิดผิดเปล่าเน่เน่เน่
Good night.
บ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าเป็นชัยอยู่ข้างหน้า ดิฟเข้าดิฟเข้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเราขับไปไหนแล้วเฮ้ยโอ้โหเส้นชัยอยู่แค่ตรงนี้
Oh, you're kidding!
อืม ไอ้บ้าเอ้ยได้ที่สองเลย
Hi! What's up?
โอ้โห ตอนแรกจะดิฟเข้าซะหน่อยไง โอ้ยไม่ได้ลูก อ่า จอดรถจอดรถ อ่า โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับกับการอ่าแต่งรถนะครับไม่แต่งรถดิเล่นเจ้ารถคันนี้นะครับ Toyota Mighty-x นะก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย